สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำไปชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะดูนะครับเนาะ เป็นเครื่องรางท่านนะครับเนาะ นะครับองค์นี้มีความพิเศษนะครับเนาะนะครับเนื้อแก่ทองครับนะครับดูนะเห็นไหมครับแวบๆเลย เนี่ย นะครับเนี่ย แวบๆเลยนะครับเนาะเป็นวันณะของครับทองทองนะเห็นไหมครับจะผ่องๆนะครับดูนะ นี่นะครับเป็นเครื่องรางท่านแล้วเพื่อนๆพี่ดูนะครับเนาะ นี่ เห็นไหมครับตามร่องตามหลืบเห็นไหมครับดูนะครับเนาะน้ำทอง เห็นไหมครับ หล่อโบราณนะครับเนาะนะครับเป็นโลหะผสมนะครับที่นะครับเนาะ นะครับเขาจะผสมโลหะต่างๆชนิดเข้าไปนะครับเนาะ นะครับแก่ทองเหลืองแก่ทองแดงเอ้ยไม่ใช่แก่ทองแดงก็เป็นสำริดถูกไหมครับนะ นะครับอันนี้เป็นแก่ทองนะเห็นไหมครับ เนี่ยดูนะครับ บุบวับมากเลยนี่ นะครับแล้วดูนะครับมีความเก่าไหมครับ มีสนิมมีนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ มีแต่งนะครับมีแต่งตะไบนะครับดูนะพยายามแต่งเป็นห่างนะครับเนาะ นะครับหล่อโบราณนะครับมันธรรมดาครับนะครับหล่อติดไม่ติดมันธรรมดาครับนะครับมันมีเป็นเป็นปกติครับแต่ดูเห็นไหมครับเนาะ นะครับหล่อไม่สวยเขาก็พยายามแต่งงานแล้วพี่ดูนะความคลาสสิกของการนะครับแต่งเก่าไหมครับรอยตะไบเก่า นี่นะครับเนาะการเล่นเครื่องรางนะครับเนาะเครื่องรางนะครับต้องดูความเก่า นะครับดู นี่ในร่องในหลืบนะครับมีความเก่านะ เห็นไหมครับสนิมต่างๆนะครับเพราะบอกแล้วนะครับเป็นโลหะผสมนะครับเนาะมันก็มีโลหะชนิดอื่นนะครับมันยังมีสนิมอย่างชนิดอื่นเห็นไหมครับเนาะแต่เนื้อนะเขาแก่ทองครับนะครับดู วิบวับวิบวับนะพองดี นะครับผมนะ นะครับก็พอดีนะวันเสาร์ผมนะครับไม่ได้ลงคลิปนะนะครับพี่ไม่ได้ลงคลิปพอดีพา พาลูกชายไปแข่งบอลนะครับเนาะ ที่ชลบุรีนะครับเนาะบางแสนนะครับก็ ก็เลยจริงๆอ่ะมันแข่งจบประมาณเกือบสองทุ่มสามทุ่มอ่ะนะครับเนาะ ผมก็เลยนะครับเนาะ พากันไปนอนโรงแรมที่โรงแรมนานาชาตินะครับที่ บางแสนนะแถวโซนบางแสนนะครับก็เลยอยู่เล่นน้ำทะเลกันอีกวันนะครับเนาะก็เสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ ก็วันจันทร์นี้นะครับเนาะก็มาพบเจอกันตามปกตินะครับผมนะนี่ นี่นะ นะครับก็ดูนะครับสนิมต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเนาะนะครับแนวทางการเล่นหานะพี่นะครับอันนี้คือนะครับเนาะแก่ทองนะครับแต่งเก่า นะครับแล้วก็เป็นศิลป์นะครับเนาะหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเนาะเต่าท่านพญาเต่าเรือนท่านนะครับดูนะ เห็นไหมครับ เต่าท่านมีหลายแบบนะครับดูนะหลังเห็นไหมครับเนาะนี่นะครับนะเต่าท่านมีหลายแบบนะครับเนาะ นะครับก็คือเป็นศิลป์ของท่านนะครับนะครับของเก่าก็คือดูศิลป์ นะครับคุณก็ดูแล้วกันนะครับนะครับพีระมิดเนี่ยครับมันมีอันเท่ากันไหมอ่ะ ถูกไหมครับ ฐานยาวยี่สิบเมตรยอดดอยเอียงสี่สิบห้าองศานะครับ เจ็ดสิบเมตรมันเท่ากันไหมครับมันไม่เท่าครับไม่มีอันไหนเท่าครับนะครับก็ถึงเรียงไล่ลำดับนะครับพ่อแม่ลูกนะครับเครือญาติถูกไหมครับ สุสานจินซีสุสานต่างๆราชไอสุสานราชไอราชวงศ์ต่างๆมีเหมือนกันไหมครับขนาดเท่ากันไม่ไม่เท่าครับนะครับถูกไหมครับ เครื่องรางนะครับก็เป็นศิลป์เห็นไหมครับเนาะไม่เหมือนกันครับเขาดูศิลป์ นะครับดูศิลป์กับดูความเก่าเห็นไหมครับอยู่ในมือเขาเนี่ยนะครับนะเนี่ย หกอันหกองค์เห็นไหมครับเหมือนกันไหมอ่ะพี่มีเหมือนกันไหมอ่ะ ถูกไหมครับ ถ้าคุณไปนั่งดูไปนั่งดูเครื่องรางดูพิมพ์นะครับเห็นไหมครับ นะครับอันนึงแท้อีกห้าอันก็เก๊ถูกไหมครับมันเท่านั้นเอง นะครับวิธีการผลิตนะครับคุณต้องนะครับให้ความสำคัญนะนะครับผมนะ นี่ นะครับให้ดูศิลป์นะครับนะ นี่ นี่นะครับผมนะ ก็นี่ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ง่ายๆนะครับอันนี้เป็นหนังสือนะคุณดูในหนังสือแล้วกันนะ เนี่ยนะครับห้าองค์เนี่ย หกองค์เนี่ยนะครับ เหมือนกันไหมอ่ะ มีอันไหนเหมือนกันไหมอ่ะ ถูกไหมครับ ลายกระดองเหมือนกันไหมอ่ะไม่เหมือนนะครับเครื่องรางนะครับงานหล่อโบราณนะครับมันไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับไม่เหมือนกันครับนะครับแต่เขาดูศิลป์นะครับก็ดูความเก่านะครับดูองค์นี้นะครับมีแต่งนะครับมีแต่งหางเนาะนะครับอย่างที่อย่างที่บอกนะครับมันเป็นเชิงช่างนะครับพี่นะครับ หล่อโบราณมาธรรมดาครับนะครับหล่อเต็มไม่เต็มเนี่ยครับนะแต่ความคลาสสิกเนี่ยนะครับเนี่ย นะแต่งตะไบเก่าดีนะเห็นไหมครับ นะ ก็คือนะครับเนาะความไอ้นี่ผมนะครับนะก็คือธรรมชาติความเก่าก็คือเก่าถึงยุคผู้สร้างนั่นเองนะครับผมให้ความสำคัญหมดนะ ผมให้ความสำคัญไม่ใช่ให้ให้คือไม่ใช่ให้ความสำคัญหมดผมให้ความสำคัญมากนะครับไอ้เก่าถึงยุคเนี่ยนะครับ ผมให้ความสำคัญกว่าตำหนิอะไรต่างๆอีกนะ ถูกไหมครับนะ เหมือนเราไปดูนะครับนวัดเก่าเมืองเก่าสุโขทัยถูกไหมครับนะครับ มันก็ต้องเก่าถึงยุคถูกไหมครับนะเจดีย์เก่าเจดีย์ใหม่ถูกไหมครับมันต้องเก่าถึงยุคครับนะครับมันถึงจะคลาสสิก นะครับผมนะ ก็นะครับเนาะ ก่อนจะลงกล้องนะครับเนาะก่อนจะลงกล้องก็อึ๊บ ก็คุยกันนิดนึงนะพี่นะก่อนจะลงกล้องนะคุยกันนิดนึงนะครับนะ ก็พอดี ผมว่าจะทำคลิปตั้งแต่วันศุกร์แล้วล่ะนะครับเนาะพอดีมีเรื่องมีประเด็นนะครับเนาะดราม่าใหม่นะครับเรื่อง เหรียญทองคำหลวงปู่หมุนนะนะครับนะเหรียญทองคำหลวงปู่หมุนนะครับนะ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้ว่าเก๊หรือแท้นะครับนะเพราะประวัติการสร้างไม่มีผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ว่าเก๊ว่าหรือแท้นะนะครับ แค่ผมนะครับนะเพราะแค่ผมอยากคือผมมีคำถามในใจว่านะครับ นะครับสรุปนะครับมาตรฐานการเล่นพระจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงไหน ถูกไหมครับนะ นะครับ เหรียญทองคำหลวงปู่หมุนนะครับนะของนะครับอาจารย์โอ๊ตแล้วกันนะครับนะครับอาจารย์โอ๊ตเอามาโชว์นะครับนะว่าเมื่อหกเจ็ดปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเนาะแล้วตอนนี้นะครับเนาะ ประวัติการสร้างนะครับคนสร้างนะครับพระมันก็ไม่เก่ามากนะปีสี่กว่านะครับเนาะยุคหลวงปู่หมุนนะประมาณปีสี่สามเนาะนะครับมันก็ไม่เก่ามากเขาก็เอาประวัติมาไม่มีการสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันก็ถูกแหละครับนะครับที่ประวัติการสร้างไม่มี ถูกไหมครับแต่ถ้า เราใช้ตรรกะใหม่ของเซียน ท่านหนึ่งแล้วกันนะครับนะไม่เคยเห็นใช่ว่าจะไม่มี ถูกไหมครับ อ่าไม่เคยเห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับอันนี้ผมสมมุตินะนะครับ เฮ้ยสมมุตินะครับเนาะช่าง โรงปั๊มนะครับเจ้าของโรงปั๊มเห็นนะครับเนาะนะครับ กำลังสร้างเหรียญเหรียญทองคำหลวงปู่หมุนอยู่ถูกไหมครับ เหรียญเอ้กำลังสร้างเหรียญทองคำหลวงปู่หมุนอยู่เขาถอดสร้อยห้าบาทเลยครับนะครับเอาไปเลยปั๊มให้กูหน่อยนะนะปั๊มให้กูหน่อยนะครับเหรียญทองคำหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็เอาไปร่วมเสกนะครับแล้วก็ไว้ใช้เองอะครับ ถูกไหมครับเพราะไม่เคยเห็นใช่ว่าจะไม่มีไงครับ ถูกไหมครับสมมุติได้นี่ครับ ถูกไหมครับเจ้าของโรงปั๊มไงนะครับหลวงปู่หมุนดังถูกไหมครับอ่าอ่าปั๊มให้กูหน่อยอ่าทองเข้าไปอ่าโยนทองเข้าไปเลยห้าบาทปั๊มให้กูหน่อยสามเหรียญนะครับอ่าสามเหรียญนะครับใช้ในครอบครัวสามเหรียญสี่เหรียญใช้ในครอบครัว ถูกไหมครับถ้าเอาตรรกะสมมุตินะตรรกะคำพูดนี้ผมไม่ได้พูดขึ้นเองนะนะครับเป็นของเซียนดังเซียนใหญ่พูดด้วยนะ ถูกไหมครับถ้าสมมุติถูกไหมครับ อ่านะครับเห็นไหมครับ ไอ้ตรรกะเดิมประวัติการเล่นหานะครับ มันมันสมควรตั้งนานแล้วนะครับนะแต่นะครับนะถ้ามันมีตรรกะสมมุติเข้าขึ้นมาเนี่ยนะครับนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้มันก็ถูกไหมครับมันก็แท้ได้นะ นะครับ แล้วตานี้ครับนะครับแล้วตานี้ครับนะครับแล้วตานี้นะครับนะครับ นะครับอาจารย์โอ๊ตนะครับนะครับ เขาก็พยายามพูดว่านะครับเนาะตัวตัดตรงกันนะครับเนาะเขาก็พยายามตอนเนี้ยเขาพยายามหานะครับเนาะเหรียญ หลวงปู่บุญเนาะนะครับที่เป็นเนื้อทองแดงเนื้ออะไรก็ช่างเขาจะมาเทียบให้ดูว่าตัวตัดตัวเดียวกัน นะครับอันนี้ก็เป็นงานของเขานะครับเพราะดู คลิปเขานะครับผมดูคลิปอาจารย์ทุกคนนะนะครับนะครับ มาดูคลิปเขาเขาก็จะว่าเฮ้ย มาตัวตัดนะครับเนาะเออมาดูตัวตัดเดียวกันเขาก็พยายามแบบเดี๋ยวขอติดต่อยืม นะครับยืมพระนะครับเนาะมามาเทียบตัวตัดอะไรอย่างเงี้ยเขามั่นใจว่าเป็นตัวตัดเดียวกันนะครับนะครับอันนี้นะครับเนาะเราก็ต้องดูหน้างานกันต่อไป นะครับแต่นะครับเนาะ อีกคนผมก็ไม่รู้ว่าติ่งใครนะครับเนาะนะครับก็นะครับจะไปดูทำไมล่ะตัวตัดนะครับหน้าหลังดูดิกระหนกนะครับกระดกกับขาเห็นไหมครับกระหนกกับขามันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับไปดูตัวตัดทำไม นะครับอ้าว ทำไมเหรียญศูนย์แปดทำไมเหรียญศูนย์แปดนะครับเนาะนะครับ หน้าผุขนาดนั้นหลังผุขนาดนั้นทำไมไม่พูดถึงหน้าผุหลังผุอ่ะแล้วทำไมบอกว่าจบที่ตัวตัดตัวตัดจบแล้วนะครับจบแล้วครับนายตัวตัด ทำไมอ่ะแท้ปะตัวตัดทำไมคุณไม่ดูเขาก่อนอ่ะเขามีตัวตัดมาเทียบตัวตัดตรงก็แท้เหมือนกันดีครับ ถูกไหมครับเพราะดูตัวตัดไงครับ ถูกไหมครับ มั่นใจจังตัวตัดตัวตัดนะครับเขาก็บอกตัวตัดตรงกันก็ดูเขาหน้างานถ้าตัวตัดตรงกันมันก็แท้แล้วนะครับนะครับจะไปดูทำไมครับหน้าหลังถูกไหมครับ ก็ยืนยันนี่ครับนะครับ ว่าตัวตัดแท้แล้วครับแท้แล้วครับถูกไหมครับที่ไอ้หน้าผุนะครับไอ้หน้าผุนะครับตามดหลุมต่างๆทำไมคนถามเยอะแยะทำไมไม่พยายามเอาเหรียญทองคำนะครับ เหรียญทองคำนะครับนะมาเทียบดูล่ะครับนะครับเอาเหรียญรุ่นเอาเหรียญแบบเป็นเนื้ออื่นก็ได้มาเทียบดูนะครับว่าเฮ้ยนะครับไอเหรียญนี้นะครับนะไอ้แม้มันเรียบเหมือนกันเลยนะครับนะเนื้ออัปปาก้านะครับกับเนื้อทองคำมันเรียบเหมือนกันคนถามตรงนั้นทำไมมันผุทำไมมันเป็นรูพุนทำไมทำไมไม่เทียบอะครับทำไมโยงว่าเนี่ยมึงเห็นไหมตัวตัดเนี่ยตรงกันมันแท้เพราะตัวตัดจบแล้วครับนาย ทำไมครับทำไมเหรียญปู่หมุน ทำไมอะครับทำไมคุณไม่รอดูตัวตัดทำไมคุณบอกหน้าไม่เหมือนกันไอ้อย่างนั้นอย่างนี้อะครับนะครับ ถูกไหมครับเพราะคุณดูตัวตัดไง ถูกไหมครับ เหรียญทองคำศูนย์แปดนะครับเนาะหลายๆเสียนไอ้หลายๆเซียนดังๆขิงกันจังอุ้ยผ่านมือผมมาเป็นสิบเหรียญสิบเหรียญสิบเหรียญพูดตรงๆนะครับ คุณไม่มีปัญญาไปยืมเขาแล้วครับนะครับ เพราะคนซื้อระดับทองคำได้ต้องเป็นเลี้ยต้องเป็นลังใหญ่เป็นลังประจำของคุณอยู่แล้วถูกไหมครับคุณยืมเขาไม่ได้เลยครับ นะครับเฮ้ยเสียเฮียป๋ายืมมาหน่อยมาทำให้ประเด็นนะครับมาทำให้อีกฝั่งหนึ่งจมดินไปเลยถ้าเป็นผมนะอีกฝั่งจมดินไปเลยถ้าคุณมั่นใจนะครับนะถ้าคุณมั่นใจนะผมขอยืมหน่อย ผ่านมือผมมาสิบกว่าเหรียญนะครับเนาะนะครับ มีสองสามคนนะที่คุยจังผ่านมือผมไม่สิบกว่าเหรียญผ่านมือผมสิบกว่าเหรียญแต่ไม่มีความสามารถจะยืมนะครับเอามาทำมาแบบกระทืบอีกฝั่งให้จมดินได้นะครับเนาะถูกไหมครับถ้าคุณมั่นใจยืมเลยครับมาเทียบกันเลยทองคำ นะครับขนาดต่างๆนะครับชั่งน้ำหนักหรืออะไรก็ช่างนะครับเรามาดูในจุดที่มาดูในจุดที่คนสงสัยเออให้เขาส่องให้ชัดถูกไหมครับ คุยจังสิบเหรียญ แต่ยืมใครไม่ได้ ยืมเอามาไม่ได้ครับไม่มีความสามารถ นะครับมันจะได้ชัดเจนถูกไหมครับ เออ นะครับ เท่านั้นเองนะครับผมก็แค่ถามว่านะจริงๆมาตรฐานสากลมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับนะหรือว่ามาตรฐานสากลใช้กับสิ่งที่ อยู่ในมือตัวเอง ถูกไหมครับสมมุติสมมุติสมมุติก็แท้ได้ไม่มีประวัติกูก็แท้ได้ ถูกไหมครับแต่ของคนอื่นโอ้โหกูมายึดเลยไม่มีประวัติไม่มีประวัตินะครับ <laughs> พอเขาสมมุติบ้านก็เฮ้ยนิทานบ้านเก่าเสาโยนิทานไม่ฟังไม่ฟังดูแค่พระ นะครับพูดตรงๆครับนะครับ ตรรกะมันผิดมันผิดเพี้ยนไปเพราะใคร ตรรกะมันผิดเพี้ยนไปเพราะใคร เท่านั้นเอง และคำว่ามาตรฐานสากลนะ สากลหรือสากู ถูกไหมครับ นะ นะครับแล้วอย่างนี้มาตรฐานอะไรอะครับนะครับคุยแต่กับมือตัวเองมือตัวเองนะครับ นะครับพระนะครับเนาะ จะให้แท้สมมุติมันก็แท้ได้นะเพราะอะไรครับกูดังกูรวยเหรอครับ ถูกไหมครับกูดังกูรวยแต่นะครับเนาะทุกคลิปผมท้าเลยทุกเซียนนะครับต้องมีครับนะครับ ที่เขานะครับลงโซเชียลนะครับโดนพระนะครับเก๊นะครับเนาะ โดนพระเก๊กันมาทุกคนครับนะครับบางคนก็หลักล้านห้าล้านสิบล้านร้อยล้านก็มีที่เคยโดนพระเก๊มา ถูกไหมครับโดนกันทุกคนครับนะครับมันจะรวยจะจนจะดังมันโดนกันทุกคนครับ นะครับผมแค่อยากจะถามว่านะครับแล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่าพระในมือคุณทุกวันเนี้ยนะครับ มันจะเป็นมันมันจะไม่เป็นหนึ่งในนั้นน่ะ ถูกไหมครับถ้าคุณไม่ดูที่องค์พระ ถูกไหมครับ นี่แหละครับเนาะนะครับก็นะครับเนาะนะครับ ผมนะครับเนาะ ผมไม่ได้ว่าเหรียญไอ้ นั้นจะเก๊หรือแท้นะครับผมแค่ถามหามาตรฐานจริงๆนะครับที่ทุกวันนี้นะครับนะครับหัวงอกหัวดำกันหมดแล้วนะครับเนาะแต่พูดอ่ะ พูดเหมือนลิ้นไม่มีกระดูกนะครับพูดเหมือนสิบแปดมงกุฎอ่ะ เข้าใจผมไหมนะครับ สิบแปดมงกุฎอ่ะวันนี้กูนึกอยากพูดอะไรก็พูด นะครับ มายกตนข่มท่านเอ้ยอาชีพเซียนพระนี่มันเห็นไหมมันเจอกันอย่างนั้นอย่างนี้ทนายความทนายความ นะครับทนายความก็เจอแต่ลูกความนะครับเซียนพระพบเจอกับคนทุกอาชีพต้องสูงกว่าต้องดีกว่า ไม่จริงครับ ทนายความก็เจอได้ครับนะครับทนายความเจอยันนายกครับ ถูกไหมครับเจอนายกเจอนักการเมืองนะครับทนายความไม่ได้เจอไม่ได้ค้าความจะเจอแต่ลูกความไม่ใช่ครับลูกความเขาก็เป็นนายกได้นายกก็มีคดีหมิ่นเห็นไหมครับ เป็นตำรวจก็มีบิ๊กต่างๆถูกไหมครับมันเขาใช้อะไรเขาก็ใช้ทนายความ มันไม่ใช่แต่เซียนพระหรอกครับที่รู้จักคนเหล่านี้ นะครับมันไม่จำเป็นต้องยกตนข่มท่านครับ ถูกไหมครับ พูดลิ้นไม่มีกระดูกพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ความน่าเชื่อถือนะครับนะครับความน่าเชื่อถือของ digital footprint นะครับมันก็จะทำให้คนมองว่าไอ้ ไอ้ตาคนนี้แกเป็นอะไรของแกวะอะไรเงี้ยมันก็จะมีคำถามเอ๊ะในใจ ถูกไหมครับ บางทีนะครับเนาะก็เก่งนะครับเนาะดังอย่างนั้นอย่างนี้พอมีคนแบบว่าท้าขึ้นมาจริงๆนะครับเนาะท้าแบบสายวิทย์ท้าขึ้นมาจริงๆก็ก็เงียบครับนะครับก็ไม่เห็นทำอะไรอ่ะ พอเขามีท้าขึ้นมาจริงๆเห็นไหมครับ ก็เลยว่าเอ๊ะยังไง ถูกไหมครับยังไงอะไรของแก ถูกไหมครับไอ้เรื่องที่เขามีการท้ากันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็คือนะครับอันนี้ผมนะครับเนาะผมพูดข่าวข่าวในวงการพระแล้วกันนะมันจะมีการท้ากันนะครับสำหรับสายวิทย์นะ นะครับเป็น เป็นสายวิทย์นะครับนะที่ว่านะครับเนาะเหรียญหล่อเหรียญปั๊มแล้วกันนะครับเนาะเขาก็จะถามว่านะครับเนาะเครื่องปั๊มนะครับสร้างที่ไหนนะครับเนาะแล้วก็ใช้เครื่องมืออะไรทำบล็อกนะครับเนาะทำบล็อกที่นะครับที่มันที่มันเป็นบล็อกใส่พระเข้าไปนะครับเนาะขอบกระบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะนะครับ ใช้ยังไงใช้เครื่องอะไรนะครับเพราะนะครับประวัติศาสตร์นะครับเนาะ เครื่องกลึงเครื่องปั๊มอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเข้ามาประเทศไทยเมื่อไหร่นะครับแล้วก็นะครับเอกชนนะครับเนาะ เขาห้ามนะครับเขาห้ามยึดครองเครื่องปั๊มนะนะครับเพราะจะทำเหรียญปลอมจะทำเหรียญกระสาบปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับมันมีกฎหมายอะไรอย่างนั้นเขาก็แย้งมาแนวนั้นนะครับเนาะก็นะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าโรงกระสาบไงโรงกระสาบเป็นคนปั๊มแล้วตอนนี้สายวิทย์นะครับเขาก็ไปหาข้อมูลแห่งชาติที่โรงกระสาบนะครับเนาะไปหาข้อมูลต่างๆแล้วในโรงกระสาบนะครับมันไม่มีประวัติอะไรพวกนี้นะครับนะเขาก็เลยถามมาว่าจริงๆสร้างที่ไหนเอาประวัติมาดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ แล้วก็นะครับมันก็เลยมีอะไรนะโรงปั๊มเอกชนต่างๆที่เขาพูดกันขึ้นมานะครับนั่นนะแล้วมันก็โรงปั๊มต่างๆอะไรพวกนั้นประวัติก็คลุมเครือ นะครับเขาก็เลยถามว่าเอาง่ายๆนะครับนะว่าเครื่องมือต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ ที่ใช้ในยุคนั้นน่ะ นะครับ มันใช้ยังไงใช้ตะไบตะไบยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดการท้ากัน นะครับอันนี้เป็นนะครับข่าวข่าวในวงการนะครับนะก็ ก็ยังไม่อันนี้ก็ยังไม่มีการกระแจกกระจ่างแจ้งนะ นะครับเราก็พูดให้ฟัง นะครับว่าเหตุการณ์อะไรนะครับสำหรับผมนะครับข้อมูลอะไรมันดีหมดนั่นแหละนะครับ แต่นะครับเนาะมันต้องอยู่บนหลักของเหตุและผลและความจริง นะครับ ถูกไหมครับ เราก็ต้องนะครับเราก็ต้อง ฟังเหตุและผลนะครับและความจริง ถูกไหมครับก็เหมือนเอาเราอยู่บนชั้นศาลเนาะนะครับมันมีโจทก์จำเลยนะครับเนาะ ถูกไหมครับเราฟังโจทก์ขึ้นมานะครับมันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วคุณตัดสินได้เลยอะครับ ถูกไหมครับ คนไหนนะครับมนุษย์ทุกคนมันก็ต้องพูดให้ตัวเองแม่งดูดีหมดอะ ถูกไหมครับคุณฟังข้อมูลโจทก์คุณได้รับข้อมูลด้านเดียวคุณก็เห็นแต่มุมมองนั้นถูกไหมครับสมมุติคดีฆาตกรรมนะนะครับไอ้นี่นะครับผมอยู่ตรงนั้นตรงนี้ผมอยู่นั่นผมกินกับไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ผมไม่ได้ไปถูกไหมครับแต่คุณไม่ฟังจำเลยถูกไหมครับคุณก็เออมึงไม่ได้ไปจริงมึงมึงพ้นผิดถูกไหมครับ แต่ฟังจำเลยมาเฮ้ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมีข้อมูลหักล้างถูกไหมครับ เออ เท่านั้นเองมันอยู่หาหลักเขาเหตุและผลมันต้องฟังความสองข้างแล้วก็มาคิดว่าเฮ้ยมันจริงไหมมันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สรุปสุดท้ายก็คือข้อมูลครับ นะครับทุกวันนี้ครับนะครับโลกโซเชียลโลกแห่งข้อมูลนะครับมันจะจบกันที่ตรงนั้น นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับนำมาลงกล้องกันนะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นเนื้อแก่ทองนะ นะครับดูนะครับวิบแวบหน้าดูเห็นไหมครับนะ เนี่ย เนี่ย แก่ทองนะดูนะครับ ดูน้ำทองเห็นไหมครับนะในร่องต่างๆนะครับ น้ำทองนะครับนะถ้าไปขึ้นในพวกชินราชอินโดจีนที่ผมเห็นบ่อยๆนะโอ้โหนะแท้ดูง่ายไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับตามมุ้ง เนี่ย นะครับแล้วดูเม็ดหูธรรมชาติความเก่าเนี่ยสนิมต่างๆนะครับเป็นโลหะผสมครับนะครับแต่เขาแก่ทอง นะครับโลหะผสมนะครับเนาะตาแก่ทองแดงก็สำริดนะครับเนาะนะครับแก่เงินก็แก่เงินก็พายเงินอะไรก็ว่าไป นี่นะครับเนาะ นะครับแก่นั่นแก่นี่ก็เป็นขันลงหินเป็นวันนะที่ว่าจะแก่นั่นแก่นี่นะครับเห็นไหมครับ ดูพี่นะครับนะเห็นไหมครับ มันจะมีทองไหมครับนะมันจะแยกออกมาเลยเห็นไหมครับ นี่ นี่ดูความเก่านะเห็นไหมครับ แล้วก็นะครับนะครับนะนี่ หล่อไม่ติดหล่อไม่เต็มเป็นธรรมชาติหล่อโบราณนะครับแต่สำคัญก็คือไหมครับนะ เขาพยายามแต่งครับนะครับเนาะดูตะไบเก่าเนี่ยนะครับพยายามแต่งหางดูในร่องเห็นไหมครับนะตะไบเก่านะ นะครับไม่คมเลยนะเห็นไหมครับ นี่ คลาสสิกดีครับนะครับ นี่ความเก่าเม็ดหูต่างๆ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็นะครับนะใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ